ประตูได้เปิดออก แต่สิ่งที่ข้าคิดเอาไว้มันไม่ใช่ พวกมันคือปีศาจ แล้วก็หลุดออกมาที่โลกมนุษย์ แล้วก็โดนอะไรสักอย่างนี่แหละที่เป็นดำๆ มันได้ดูดกลืนวิญญาณและเนื้อหนังของข้าออกไป จึงทำให้พระเอกนั้นกลายเป็นตัวดำๆ คราวนี้แหละมันได้เริ่มขึ้นแล้ว พระเอกนั้นถูกสาปให้กลายเป็นอมตะ แล้วก็จะต้องตามเก็บตราประทับของปีศาจทั้งเจ็ดตัว เพื่อที่จะปิดประตู และคู่ต่อสู้คนแรกในดินแดนปีศาจของเขาก็คือเคนจิ เป็นใครไม่ทราบได้ แต่ที่แน่ๆคือเขาดักซุ่มพระเอกจนทำให้พระเอกนั้นหมดสภาพ แต่สุดท้ายแล้วพระเอกก็เตะมันจนตายไปเลย โหดเกิน จนสุดท้ายชาโดก็เดินเข้ามาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีแต่คนเถื่อนเต็มไปหมด แล้วก็มีการท้าชิงกันเกิดขึ้นเพื่อรับเงินรางวัล แต่ตัวของพระเอกนั้นก็ไม่ได้อยากจะสู้เท่าไหร่หรอกนะกับคนพวกนี้เนี่ย แต่เขาจำเป็นต้องซื้อ ซื้ออาวุธมีดที่จะสามารถจัดการกับหัวหน้าใหญ่ของที่นี่ได้ เล็กซี่คือปีศาจตัวแรกที่พระเอกนั้นจะต้องไปจัดการ กลุ่มของเล็กซี่นั้นเป็นกลุ่มนักฆ่าที่มีชื่อว่า The Order เล็กซ์มีอาวุธเป็นกรงเล็บที่แหลมคมสามารถแทงทะลุเกราะได้ อาวุธของเขานั้นทำให้ติดสถานะระเบิด แถมเขายังมีทักษะพิเศษด้วย นั่นก็คือการหายตัว บอสคนต่อมาคือภาษี เออชื่อง่ายๆแบบนี้เลย ภาษีนั้นเป็นกลุ่มคนชั้นสูงที่มีอาวุธระดับสูง ภาษีนั้นมีบริการทั้งหมด ห้า คน แถมแต่ละคนนั้นเป็นถึงอาจารย์สอนด้านการต่อสู้ คุณตานั้นมีอาวุธเป็นดาบคู่ ซึ่งจะสามารถปลดอาวุธของศัตรูได้อย่างว่องไว แล้วก็คุณตานั้นยังมีอำนาจพิเศษที่จะสามารถควบคุมสายฟ้าให้ผ่าลงตามที่จุดตัวเองต้องการได้ เพียงแค่นั่งสมาธิเท่านั้น คนขายเนื้อ ถึงแม้คนขายเนื้ออาจจะดูเชื่องช้า แต่เขานั้นกลับทำให้ผมนั้นกลัวมากที่สุดเลย อันนี้ต้องยอมรับจริงๆ กลุ่มของคนขายเนื้อนั้นเป็นเพียงแค่พ่อครัวที่ผันตัวมาเป็นนักฆ่า และผู้หญิงที่มีชื่อว่าเบิร์ดนั้นได้นำพากลุ่มของพระเอกมาที่นี่ คนขายเนื้อถูกฝึกให้ใช้ความรุนแรงตั้งแต่เด็ก มีอาวุธเป็นมีดขนาดใหญ่ เป็นการโจมตีที่รุนแรงและแม่นยำ เขานั้นยังสามารถหักกระดูกนิ้วเท้าของศัตรูโดยการกระโดดขึ้นไปในที่สูงแล้วก็พุ่งตัวลงมา จึงทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนระดับ แปดร้อย ริกเตอร์ โอ้พระเจ้า ต่อมาเป็นกลุ่มของนิวเบิร์ด กลุ่มโจรสลัดที่โหดเหี้ยม มีหัวหน้าใหญ่เป็นผู้หญิงที่มีชื่อว่าตัวต่อ เมื่อพ่อของเธอหายตัวไปอย่างลึกลับ เธอจะต้องขึ้นมาเป็นหัวหน้าโจรสลัดคนใหม่แทนพ่อของเธอ และโจรสลัดสามคนนี้ไม่ค่อยไว้ใจเธอที่พ่อหายตัวไป แต่ก็มีหัวหน้าโจรสลัดสองคนนี่แหละที่วางใจให้เธอขึ้นมาเป็นหัวหน้าเรือ และเธอก็มีหน้าที่ป้องกันหน้าน้ำสายนี้ไม่ให้มีใครลอดชีวิตเข้าไปข้างในได้ ตัวต่อนั้นอันตรายมาก ถึงแม้เธอจะเป็นเพียงแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่ว่าอาวุธของเธอนั้นคือเหล็กในมีพิษ แล้วเธอก็ยังมีความสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าด้วยนะ เธอสามารถกระโดดจากเสากระโดงเรืออีกฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งได้ คนต่อมาวีโด เธอเป็นแม่ม่าย เธอมีบริการห้าคนเป็นอุปมาความหนาวเย็น และบริการทั้งห้าคนถูกตั้งชื่อให้เหมือนกับสัตว์ฤดูหนาว เช่นวูฟ หมี หรือว่าเสือพูม่า ผู้ชายสี่คนนี้หลงไหลในความงามและเวทมนต์ของเธอ จึงพยายามกันเอาใจแม่หญิงม่ายคนนี้ <laughs> มีเพียงเสือพูม่าหรือบริการหญิงคนเดียวที่รับใช้เธอแบบไม่ได้หวังผลอะไร หญิงม่ายคนนี้มีอาวุธเป็นใบมีดที่ทำขึ้นมาแบบพิเศษ สามารถปกปิดจุดประสงค์ของเธอได้อย่างแนบเนียน อาวุธของเธอนั้นสามารถทำให้ติดค่าเลือดตก หรือว่าเลือดไหลไม่หยุด และเธอยังสามารถวาร์ปไปข้างๆของศัตรูแล้วก็ทำ damage ได้อย่างชัดเจน แล้วก็มาถึงศัตรูตัวที่หก พระเอกนั้นจะต้องสู้กับปีศาจโชกุนหรือซามูไร ทีมนี้นั้นเป็นทีมป่วนเมือง เป็นนักรบซามูไรทั้งหมด ไม่ว่าจะฟันไปทางไหนก็โดนเข้ากับเกราะป้องกัน และอาวุธที่นี่นั้นแม่งมีแต่ของแพงๆ งานนี้ยากมาก ที่จะเอาชนะเจ้าโชกุนนี้ได้ ปีศาจโชกุนเคยเป็นราชบริพารของเจ้าชาย แต่ว่าเขาเห็นถึงความอ่อนแอของการปกครองเมืองนี้ เลยคิดจะยึดอำนาจ เขาเลยรวมคนเพื่อที่จะเผาเมือง แล้วก็มาเจอกับชาโดว์พอดี เพียงแค่จัดการกับปีศาจโชกุนแล้วก็เอาตราประทับมาทุกอย่างก็จะจบ เลยเกิดอีเวนต์ต่อสู้กันกลางเมืองที่กำลังไฟลุกโชนอยู่ พอทุกอย่างจบลงแล้ว พระเอกคือผู้ชนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น พอพวกเขากำลังจะไปปิดประตูบอสใหญ่ทั้งหกตัวที่ยังมีชีวิตเหลือรอดอยู่ ก็กลับมารวมตัวกันเพื่อลงชาโดว์เอาแล้วสิ คราวนี้พระเอกไม่มีทางรอดแน่นอน ไหนจะกับดักที่พวกมันวางเอาไว้ แล้วก็บังคับให้ใช้อาวุธที่กากมากๆในการต่อสู้ พระเอกนั้นถูกเอาเปรียบเกิน แต่ยังไงเขาก็ชนะ เรื่องทั้งหมดนี้กำลังจะจบลง แต่ก็มีอะไรบางอย่างนั้นเกิดขึ้น จู่ๆก็มีพลังเวทมนต์ลึกลับพุ่งออกมาจับตัวของนางเอกไป
โอ้พระเจ้า โอ้ไม่ ชาโดว์
เรื่องยังไม่จบ ยังมีดินแดนลึกลับอีกฝั่งหนึ่ง พระเอกเดินทางข้ามหุบเหวไปยังอีกฝั่งก็พบกับ เอเลี่ยน เป็นสถานที่ที่เอเลี่ยนนั้นมาตั้งอาณานิคมอยู่ ที่แรกที่พระเอกเดินทางเข้ามาถึงนั่นก็คือโรงงาน ที่นั่นมีกลุ่มโจรเอเลี่ยนดักปล้นอยู่ พระเอกตอนแรกก็เกือบเอาตัวไม่รอด แต่ก็มีใครบางคนนั้นมาช่วยเอาไว้ สโตนโครฟที่นี่เป็นที่อยู่ของเอเลี่ยนโบราณ ส่วนใหญ่มักจะมีเอเลี่ยนหน้าตาดีอยู่แถวนี้นะ โอ้พระเจ้า แต่ว่าผู้นักรบทั้งหลายมักจะมาตายที่นี่ กองทัพไททันเป็นที่ขยายอาณานิคมของไททัน มีผู้คุ้มกันเป็นเอเลี่ยนหน้าโหด โอเค และเอเลี่ยนชนิดอื่นอีกหลากหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์กินเนื้อ หรือสายพันธุ์ไม่กินเนื้อ อันนี้เป็นสายพันธุ์กินเนื้อเน่านะ และนี่ก็คือข้างในยานอวกาศ มีบริการของไททันห้าตัว แต่ว่าก็ยังมีบริการตัวสุดท้ายที่เป็นบริการที่โหดที่สุดของไททัน มีอาวุธที่ทันสมัยมากๆ แล้วก็มีความสามารถพิเศษถึงสองอย่างเลยทีเดียว เมย์ เป็นเมย์ตัวปลอมนะ เมย์ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลย มีอาวุธครบมือ เธอมีพลังสองอย่างนั่นก็คือหายตัวแล้วก็สามารถวาร์ปได้เหมือนกับวีดาว พวกเราต่อสู้กันอย่างดุเดือด กินเวลาไปหลายชั่วโมง เธอนั้นว่องไวมาก แต่ก็มีบางครั้งที่ผมสามารถสวนกลับไปได้ นี่แหละการต่อสู้ที่แท้จริงและโหยหามาตั้งนาน และศัตรูตัวสุดท้ายที่เป็นผู้บังคับบัญชาของเรื่องทั้งหมดนี้ก็เดินออกมา ไททันมีพลังอำนาจบิดเบือนจิตใจของผู้คน แสดงว่าบอสทั้งหกตัวที่เราไล่ฆ่ามานั้นถูกสะกดจิตอยู่ แล้วจุดประสงค์ของไททันนั้นก็คือทำลายล้างมนุษย์ สร้างอาณานิคมใหม่บนโลกนี้ และอาวุธที่ไททันถืออยู่นั้นก็คือดีโซเลเตอร์ เป็นดาบเล่มใหญ่ที่มีน้ำหนักมากถึง สี่ร้อย กิโลกรัม คือว่าตัวของไททันนั้นมันมีความเอาเปรียบของพระเอกอยู่เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะหรือว่าพลังอำนาจมืด ส่วนเรื่องที่จะเอาชนะมันเหรอผมไม่คิดแล้วล่ะ เลิกคิดไปนานแล้วเว้ย โอ้พระเจ้า กูว่ามีตัวขาดอะวันเนี้ย แม่งทำเชียดอะไรมันไม่ได้เลย เดี๋ยวไม้กวาดอาจจะช่วยได้ อ๋อ ก็ได้ จบแบบแฮปปี้